พี่กรณ์มาตรวจงาน
อ๋อฝ้าเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะฉาบฉาบฝ้า
ฉาบฝ้าใช่ไหม
เนี่ย
อ๋อ
ด้านบน
อันนี้คืองานฝ้านะ เมื่อกี้นี้คุยกับช่างช่างบอกรอฉาบ รอฉาบค่ะ
อ๋อใช่ใช่ก็ต้องฉาบ
งานฝ้ารอฉาบ
ฉาบฝ้า
อ๋อพี่กรณ์มาตรวจงานนะวันเนี้ย เมื่อวานเมื่อวาน เมื่อวานก็เข้ามาแล้ว เห็นฝนตกก็เลยกลับไป วันนี้ก็เลยมาตรวจอีกรอบหนึ่ง
ฉาบไปเมื่อวาน อันนี้เขาเดินฝ้าด้านนอกมั้ง
เออค่ะ พี่กรณ์เอ่อพอดีเมื่อสักครู่นี้เห็นปูห้องน้ำเสร็จแล้วต่อแล้วก็งานฝ้านอกใน ต่อไปก็คืองานอะไรต่อคะ
ก็เดี๋ยวงานสี
งานสี
อืมแต่ไม่รู้ว่า
ก็คือ
ปูนต้องรอให้มันแห้งหน่อย
โหนี่คือแบบมาตรฐานเลย
เดี๋ยวมันจะชื้น
อืม หลายวันไหมคะพี่กรณ์กว่าจะแบบจะทาอะไรเงี้ยคะ
ก็ประมาณสักสองอาทิตย์แต่ถ้าเสร็จฝ้าปุ๊บต้องทำเลย
วันนี้เราอยู่ที่บ้านเดี่ยวเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้มีช่างอะไรมาทำงานกันบ้างนะคะ นี่ก็บ้านของเราก็เป็นบ้านเดี่ยวสามนอนสองนะอ๋อพี่กรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่กรณ์เอ่อหน้างานถึงไหนแล้วคะพี่กรณ์
อ๋อ ช่างทำฝ้าครับวันนี้
โอ้วันนี้ทำฝ้านะคะเดี๋ยวไว้อัปเดตงานฝ้า
ฝ้าน่าจะออกมาข้างนอกแล้ว ฝ้าในเสร็จแล้วมั้งเห็นช่างเด็ดบอก
อ๋อ
ก็แล้วก็มี ทำประตูรั้วด้านหน้า
อืมวันนี้วันนี้ช่างมา ทำหลายงานเลยใช่ไหมคะพี่กรณ์
ใช่ครับ
พิกัดนี้ของเรานะคะ อยู่ใกล้อยู่หลังเรียนอนุบาลเกาะจันทร์นะคะ แล้วก็ บ้านของเราก็เป็นหลังคาแผ่นเรียบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตหน้างานกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นบ้านเดี่ยว หลังหนึ่งหลังสองหลังสามนะคะ วันนี้หน้างานเดี๋ยวเราไป ดูกันนะคะ ว่าวันนี้ช่างทำอะไรกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นงานโครงสร้างนะคะ อันนี้ทำอะไรกันคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้ทำอะไรคะ
ก่อ ก่ออิฐเป็นอ่าที่ปิดประตูครับ
อ๋อ
ประตูรั้วเหล็กครับ
ทำประตูรั้วเนาะ
ใช่จะไปก่อก่อขึ้นมาแล้วก็ก่อฉาบ ครับเอ็น
อ๋อค่ะ ค่ะ แล้วช่างเด็ดไปไหนคะ
อยู่ข้างในครับปูกระเบื้อง
อ๋อปูกระเบื้องข้างใน อันนี้ทำคนเดียวเลยเนาะ อันนี้ก็ทำประตูนะคะ ก็ใส่รูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นช่างฝ้า อันนี้ก็ อันนี้มาทำด้านนอกแล้ว ด้านในเสร็จแล้วเหรอคะ
ยังไม่ได้ฉาบนะ
อ๋อ ยังไม่ได้ฉาบ แล้วฉาบอย่างเดียว นี่ก็เป็นฝ้าด้านนอกนะคะ ช่างก็มาทำฝ้าด้านนอกกัน เดี๋ยวข้างในช่างบอกเหลือฉาบ แล้วก็วันก่อนเราก็ทำสแตมป์คอนกรีตไปลงจอดรถนะคะ เราไปดูข้างใน ช่างทำอะไร นี่ก็ทำการ ยก ฝ้า อ๋อข้างในเสร็จแล้วเหรอฉาบ รอรอคนมาฉาบใช่ไหมคะ
ครับ
หรือว่าทำหรือว่าแต่ละคนทำหน้าที่ต่างกัน
ทำร่วมกัน
ทำร่วมกัน <laughs> นึกว่าแบบเดี๋ยวรอฉาบเนาะ
เอาเอาลงมา
อันนี้ก็ข้างในก็เป็นฝ้าหลุมนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะฝ้า ข้างใน ก็ต่อด้วยด้านนอกเลย นี่ก็จะเป็นงานภายใน สวัสดีค่ะช่างเดช
อ้าวลูกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทำอะไรเอ่ย
โอ้ผนังห้องน้ำครับผม
ปูผนังห้องน้ำยังไม่เสร็จเหรอคะ
ยังครับติดห้อง ทะลุไปทางเลยหรือเปล่า เหลือเก็บ
อ๋อ อันนี้ทำข้างบนใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ เอาช่างเดชหาใครปูกระเบื้องอะ หรือปูกันเองละ
โอ้ไม่ไหวลุงอะเขาไม่ไหว
อ๋อเขาไม่ไหวลุงอะ
ใช่อายุเขาเยอะขึ้นลงเขาไม่ไหวไงก็เลย
เออ เขาไม่ไหว
ก็เลยให้ครับ
ก็เลยปูกันเอง <laughs> ปูกันเอง เจ๊ทำอะไรเอ่ย อ๋อ ก่อเหมือนกันใช่ไหมคะ ปูกระเบื้อง อะไรนะ อ๋อ เจ๊ก็ปูกระเบื้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานฝ้านะคะ เป็นห้องนอนใหญ่ซึ่ง เป็นงานฝ้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราฉาบนะคะ ก็ ร้อยสายไฟเรียบร้อยแล้วนะคะเอาพี่กรณ์มาตรงนี้พี่กรณ์มาตรวจงาน
อ๋อฝ้าเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะฉาบฉาบฝ้า
ฉาบฝ้าใช่ไหม
เนี่ย
อ๋อ
ด้านบน
อันนี้คืองานฝ้านะ เมื่อกี้นี้คุยกับช่างช่างบอกรอฉาบ รอฉาบค่ะ
อ๋อใช่ใช่ก็ต้องฉาบ
งานฝ้ารอฉาบ
ฉาบฝ้า
อ๋อพี่กรณ์มาตรวจงานนะวันเนี้ย เมื่อวานเมื่อวาน เมื่อวานก็เข้ามาแล้ว เห็นฝนตกก็เลยกลับไป วันนี้ก็เลยมาตรวจอีกรอบหนึ่ง
ฉาบไปเมื่อวาน อันนี้เขาเดินฝ้าด้านนอกมั้ง
เออค่ะ พี่กรณ์เอ่อพอดีเมื่อสักครู่นี้เห็นปูห้องน้ำเสร็จแล้วต่อแล้วก็งานฝ้านอกใน ต่อไปก็คืองานอะไรต่อคะ
ก็เดี๋ยวงานสี
งานสี
อืมแต่ไม่รู้ว่า
ก็คือ
ปูนต้องรอให้มันแห้งหน่อย
โหนี่คือแบบมาตรฐานเลย
เดี๋ยวมันจะชื้น
อืม หลายวันไหมคะพี่กรณ์กว่าจะแบบจะทาอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ประมาณสักสองอาทิตย์แต่ถ้าเสร็จฝ้าปุ๊บต้องทำเลย
ก็คือเสร็จฝ้าคือต้องทาเลย
ไม่งั้นสีมันมันจะลอกมันจะแตก
อ๋อ
งานฝ้ามันจะแตก
อ๋อ
เพราะว่าเราฉาบมานานกว่าอยู่แล้วไงเราฉาบมาเสร็จก่อนเป็นอาทิตย์แล้ว ก็พอดีแหละ
อืม
ลงเก็บเลย
งานสี พองานสีแล้วก็เป็นงานกระเบื้องค่ะ
ใช่เราลองพื้นไปก่อน
เออนานไหมคะพี่กรณ์กว่าแบบว่าจะเสร็จ นานไหมคะ
ไม่นานแล้ว
ไม่นานแล้ว
อันนี้ก็เดี๋ยวกระเบื้อง
ไม่กี่วันหรอก
พอกระเบื้อง
กระเบื้องกระเบื้องก็จะนานหน่อยเบื้องพื้น
อ๋อ แสดงว่าหลังนี้ก็คือใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เลยครับ
โอ้แบบทำแบบมาตรฐานเลยนะคะ
เดี๋ยวเขาก็เก็บทำความสะอาดเตรียมปูพื้นนะไอ้ปูกระเบื้องแหละ
ปูกระเบื้อง อืม
สวยเลย
สวยเลย บ้านหลังใหญ่นะคะพี่กรณ์
ครับใหญ่
กว้างมากเลย เมื่อกี้นี้อ้าวพี่กรณ์ค่ะเดี๋ยวถามนิดนึงค่ะโรงจอดรถนี่คือช่างมาวัดไปหรือยัง
อ้าว
ก็เห็นแบบแดดร้อนๆเข้ามาสักครู่
ช่างมาวัดอ๋อช่างเดช
ครับผม
ไอเดี๋ยวเขามาส่งแผ่นวันนี้นะครับเนี่ย
ครับครับครับ
โทรมาเมื่อกี้กำลังออกจากบริษัทมาแผ่นเมทัลชีต
โอ้เมทัลชีททำโรงจอดรถเนาะ อืมแสดงว่าคือช่างเราเป็นคนใส่ใช่ไหมคะ นึกว่าแบบให้ช่างที่เป็นเมทัลชีทมาใส่
ก็ช่างเราใส่เขาเอามาตัดเฉยๆ
ออกมาตัดแล้วก็ใส่วัดก่อน
ก็เดี๋ยว ต้องให้ช่างอลูมาวัดขนาดหน้าต่างด้วยเนี่ย
เอ้าบ้านก็เสร็จแล้วสิคะพี่กรณ์เงี้ย โอ้ไวมากเลย
ก็ปูเดี๋ยวปูกระเบื้องพื้นหน่อยตรงนั้นจะได้มาเช็ค
อืม ไวไวมากเลยค่ะพี่กรณ์ นี่ก็คือเสร็จแล้วหนึ่งหลัง
ใกล้ใกล้ใกล้
โอ้ ใกล้เสร็จ อีกแสดงว่า
ก็ประมาณ
แสดงว่าไม่กี่วันสิพูดอย่างเงี้ย
ประมาณไม่ถึงเดือนครับ
ไม่ถึงเดือน
เก็บ
โอ
เราต้องเก็บรายละเอียดด้วยไง
้ ก็มีก็คิดว่าช้าน่าจะเป็นการเก็บรายละเอียดหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่
พี่กรณ์ก็มาดูงาน
แรงแรง
พี่กรณ์ก็คือเคาะให้ดูเลย ว่าแข็งแรงขนาดไหนนะคะน้องนิวตันน้องนิวตันน้องนิวตันทำอะไรครับน้องนิวตันเคาะให้ดูใช่ไหม
ก็
น้องนิวตันก็มาตรวจงานเหมือนกันนะครับโอ้เคาะให้ดูเลยแข็งแรงแน่นมากเลยลูกแข็งแรงมาก เราใช้อิฐอะไรครับลูก
อิฐแดงครับ
โอ้อิฐแดงใช่ไหม โอ้น้องนิวตันก็มาตรวจงานนะครับกับคุณพ่อนะครับ ก็ดูข้างนอกก็คืออย่างที่พี่กรณ์บอกนะคะก็ประมาณ ประมาณไม่ถึงเดือนนะคะก็งานก็ จะเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรา อันนี้ก็คือเป็นห้องนอนใหญ่หรือ master bedroom แล้วก็ใช้เป็น ฝ้าหลุมแบบนี้เดี๋ยวรอฉาบฝ้าอันนี้คือหน้างานนะคะที่เราได้สัมภาษณ์พี่กรณ์ คืออัปเดตนะคะนี่ก็ปูกระเบื้องในห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเรารอปูกระเบื้องข้างนอกเนาะช่างเด็ด
ครับผม
นี่ก็จะเป็นห้องนอนนะคะอาจจะแบบว่าอุปกรณ์เยอะนิดนึงนะคะเดี๋ยวเรารอเก็บนะคะ รอเก็บเพื่อที่จะทำการปูกระเบื้องกันต่อนะคะ ก็นี่นะคะ เราเทปูนนะคะจนถึงรั้วเลยนะคะ ที่เห็นสีเหลืองๆนี่ก็คือเป็นโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์นะคะ โรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์ก็คือเป็นโรงเรียนในอำเภอเกาะจันทร์เด็กเยอะมากนี่น่าก็จะเป็นช่วงปิดเทอมนะคะก็ เด็กก็อยู่โรงเรียนกัน นี่ก็เป็นบ้านเดี่ยวของเรานะคะจะเสร็จแล้ว ไม่นาน ฝ้าเราก็เข้าแล้วเดี๋ยวเราทาสีที่ช่างบอก นี่ก็เป็นบริเวณ หน้าบ้าน นี่ก็เป็นรั้วนะ ทำ ทำอะไรครับ นี่ก็เป็นรั้ว เดี๋ยวรั้วก็
เดียวนะ
ใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็สแตมป์คอนกรีตนะคะ นี่ที่ถามพี่กรณ์ไปก็คือหลังคาลงจอดรถนะคะ ว่ามาส่งเมื่อไหร่ มาส่งวันนี้รางน้ำเราติดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว รอหลังคา มาติดนะคะ หลังคามาส่งแล้วก็ เดี๋ยวรอช่าง ช่างมาติดกัน ช่างก็ทำ ฝ้าด้านนอกนะคะ นี่ก็เป็น รั้วของเรานะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องกรชัยสร้างบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้างานจริงนะคะ เราก็จะมาอัปเดตงานเรื่อยๆเลย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ